เรากำลังอยู่ที่ เสาเอียงทำไมถึงชื่อหาดเสาเอียง นี่ เสามันเอียง เราพาไปดู โครงสร้างป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นโครงสร้าง ที่ ตั้งฉากกับชายฝั่งเนาะเราจะเรียกโครงสร้างอย่างนี้ว่ารอดักทรายนะครับ หรือว่า กลอย จะเห็นว่าบริเวณนี้ ชายหาดกว้างมาก เพราะว่ามีกลอยตัวนี้แหละที่มันตั้งลักษณะตั้งฉากอย่างเงี้ย ทำให้เป็นตัวไปขัดขวาง การเคลื่อนที่ของตะกอนที่ขนานชายฝั่ง หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า longshore current นะครับ พอมัน ลักษณะอย่างเงี้ยจะทำให้ฝั่งหนึ่งของกลอยเนี่ยเกิดการทับถมอีกฝั่งหนึ่งจะเกิดการกัดเซาะนะครับ จะพาไปดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม เป็นหินที่ตั้งฉากในทะเลจริง ให้ดู คลื่นในสอง พื้นที่ที่มี รอดักทรายตั้งอยู่นะครับ จะเห็นว่า <laughs> ความแรงของคลื่นที่ต่างกันและทิศทางของคลื่น ก็ต่างกันดูนี่ ทำให้เกิด coastal process ที่ต่างกัน ไม่ธรรมดาจริงๆพลวัตของชายฝั่ง